เห็นแล้วน้ำมันหมด
สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาดูศักดิ์สุพรรณบ้างครับ รถคอนเทนต์ช่างก๊อฟครับ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ ผมไปเกี่ยวอีกอำเภอหนึ่ง ผมก็เพิ่งกลับมา เดี๋ยวสัมภาษณ์โรเบิร์ตนะครับ วันนี้รถเป็นอะไรบ้างครับ ขนาดข่อยอยู่พุ่นเนี่ยก็ยังว่าเบิดมื้อ จอดเบิดมื้อ เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์โรเบิร์ตครับ เมื่อเช้าก็ว่าไอ้เม็ดแตก เกี่ยวหมด มาเกี่ยวนี่ก็เกาะสายไฟครับ ทั้งอุ้มพับพูด ทั้งอุ้มบี้ แล้วก็มาเกี่ยวนี่กับน้ำมันเบิด แบกถังน้ำมันไปเนี่ย มาเกี่ยว 5 ไร่ น้ำมันเบิดถัง จอด ซ่อมอีก ต้องสัมภาษณ์คุณโรเบิร์ตนะครับ นี่ผมก็เห็นแผลแล้วครับ กลับมาได้เบิ้งครับ ตกแล้วเนาะ เห็นไหม ตรงเลงตรงเลงกันนะครับ วันนี้อะไรพังบ้างครับโรเบิร์ต มีอะไรบ้าง วันนี้พังทั้งวันใช่ไหมครับโรเบิร์ต ฮะโรเบิร์ต โรเบิร์ตบอกเสียทั้งวันครับวันนี้ เนี่ย ข้าวโพด 5 ไร่ครับ แต่เจ้าของเขาขอรถสี่ เพราะว่าข้าวโพดบ่งาม แต่ดูข้าวโพดบนรถ ห่วย มันบ่ขาดเด้อ 8 ตันนี่ จะได้ 8 ตันก็ได้เอา ดูสภาพข้าวโพดครับ มันก็บ่ได้น่าเกลียดเลยล่ะ จักไร่ เขาคือขอสี่ เขาขอสี่
ขอสี่
บู้ เขาว่ามันเป็นเดิ่น มันเป็นเดิ่น เนี่ย 4 6 24 4 ไร่อ่ะ 2,400 ครับ วิ่งมาประมาณ 7 โล 7 โลขึ้นหัวยาว นี่คืออาชีพ ใช้ได้ใช้ไปก่อนครับ นี่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มันก็ค่อนข้างเสมอนะ โอเคนะ ก็ดูแล้วน่าจะไร่ละตันกว่าอยู่ ผมก็เลยลงมาดูเขาว่าเขาขอเป็น 4 ไร่เขาบอก โอ้โห ลวด ลวด ลวด